อาโจอี้ล่าสุดอัปเดตเพลงหน่อยว่ายังไงบ้างตอนนี้ใช่
พี่สวัสดีครับ เพลงเหรอครับ จะมีซิงเกิลใหม่ครับ ช่วงปลายปลายเดือนสิงหานี้ครับ มีแน่นอน
ค่ะ เป็นแนวเพลงอะไรยังไงเอ่ย
เป็นแนวเพลงที่ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มความสนุกเข้าไปอีกในในในโชว์ของโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับ
ค่ะ
อยากอยากปล่อยเพลงนี้เร็วๆมากๆ เพื่อจะให้ทุกคนแบบได้ได้เต้นกันนะครับ
หมายถึงว่าทำไมต้องปล่อยสิงหาหรือว่าช่วงนี้คือกำลังทำเพลงอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ช่วงนี้กำลังทำเพลงแล้วก็อ่าสิงหานี่ก็มี เหมือนเป็นเหมือนเหมือน ตารางที่จะปล่อยได้ตอนเดือนสิงหาพอดีเหมาะพอดีเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยปล่อยเพราะว่า
ก็คือเหมือนดูฤกษ์อะไรด้วยเหรอ
ใช่ครับดูฤกษ์ด้วยครับ
จริงเราเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมูเรื่องฤกษ์อะไรอย่างงี้เหรอ
โอ้ผมเชื่อครับเชื่อผมเชื่อเรื่องการทำบุญ เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิด เชื่อเรื่องโลกหลังความตาย เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ เชื่อเรื่องแบบทุกอย่างครับที่มันแบบเหนือธรรมชาติบางสิ่งบางอย่าง
<chuckles>
แต่ผมก็ยังอยู่ในครรลองของการทำบุญอยู่
จริงอย่างงี้เรามีแบบปรึกษาอาจารย์เราหรือยังไงไหมคะว่าทำไมต้องใช้ฤกษ์วันนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีผมมีเวลาปล่อยเพลงเนี่ยต้องมีเวลาเท่านี้วันไหนอาจารย์แบบเอ่อปรึกษาอาจารย์ที่เราเคารพนะครับ ก็มี
เดี๋ยวเขาจะดูฤกษ์มาให้
ดูเรื่องมาให้แล้วก็
ไม่มีเลิกสะดวกค่ะ
ครับ
เลิกสะดวกไม่มีเหรอคะ
ไม่มี
อันนี้อาจารย์บอกไหมว่าเพลงนี้จะร้อยล้านวิวเลยนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้ถามอาจารย์เลยครับ แต่ว่า ผม อาจารย์ไม่แน่แต่ผมอะไปบนไว้แน่นอน
อ่า
ผมเออผม
คือเวลาจะออกซิงเกิลใหม่จะมีการบนเกิดขึ้น
ไปทำบุญไปไหว้พระพระธาตุ ตอนเนี้ย ผมน่าจะไปทัวร์ทุกต่างจังหวัดเนี่ยไปมีวัดที่เป็นแบบวัดที่ตามประจำจังหวัดผมไปเกือบมาหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพยายามที่ปีนี้จะไม่รู้ว่า ต้องมีวัดไหนสักวัดที่ผมจะไปบนไว้อะครับ
เอาอย่างนี้สมมติว่า
แล้วถ้าเกิดสำเร็จอะแก้มจำได้ไหมว่าบนที่ไหนไว้บ้าง
เนี่ยเนี่ยมีปัญหาเป็นปัญหาอยู่เนี่ยพี่ เนี่ยตอนเนี้ยผมอ่ะบนไว้ผมบนคือตอนก่อนที่ผมจะไม่ได้มาอยู่ในแบบวงการแบบได้เป็นนักร้องศิลปินนะครับพี่ผมไปบนมาเยอะมาก เยอะแม้กระทั่งบนปากเปล่าหรือไปเจอสารเนี่ยโอ้ขอให้แบบชีวิตนั่นโน่นนี่นั่นก็จนมาถึงตอนนี้เราก็ลืมแต่ว่า จนแบบมี พระอาจารย์ที่นับถือว่าเนี่ยมีคนมาทวงคืนแล้วเนี่ยที่เราบนไว้ว่าจะบวช
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยผมก็จะเร็วนี้ผมก็จะบวชแล้วครับ บวชเพื่อ
แสดงว่าเราก็มีแผนที่จะบวชแล้ว
ใช่ครับ บวช
ระหว่างบวชกับปล่อยเพลงอะไรก่อน
บวชก่อน
อุ้ย
ก็แปลว่าบวชก่อนสิงหานี้
ใช่ครับ
ก็อีกไม่กี่เดือนแล้ววะดิ
บวชบวชกรกฎาเนี่ยครับ
ได้เลิกวันอะไรเรียบร้อยแล้วยังคะ
ได้เลิกวันที่ที่ห้านะครับ บวชเบาๆ
บวชเบาๆหมายถึงสองวันสามวันอย่างเงี้ยเหรอ
บวชครึ่งวัน <laughs> ไม่ได้บวชก็บวชสิบห้าวันครับบวชสิบห้าวันเออพี่
<laughs> เอาบวชสิบห้าวันคือเคลียร์งานหมดแล้ว
เคลียร์งานเคลียร์ครับเคลียร์งานเพื่อจะได้บวชแบบสงบสงบที่บ้าน
อันนี้คือบวชให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
บวชให้คุณคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย แล้วก็บวชให้เอ่อคน เขาเรียกอะไรนะครับพี่บรรพบุรุษหรือญาติมิตรที่เสียไปครับผมอยากส่งบุญกุศลนี้ให้ให้กับทุกคนที่รู้แล้วบวชให้กับ ให้บุญทุกคนให้ให้ทั่วถึงทุกคนเลยครับ
ค่ะ ก็คือได้ฤกษ์ห้ากรกฎาคม
ได้เลิกครับ ได้ครับพี่
บอกได้ไหมวัดไหน
ไม่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าผมยังหาวัดที่จำไม่ได้เลยครับพี่
ที่บ้านปะคะไปบอกที่บ้าน
แต่คือตอนบวชบวชที่วัดที่บ้าน
คิดว่าน่า คิดว่าน่าจะเป็นบ้านก่อน
แต่จะจำวัดอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างนี้เราชวน เอฟ ซี แฟนคลับอะไรไปร่วมงานบวชไหมคะ
จริงๆก็จริงๆก็แบบให้ทำบุญมากกว่าเพราะว่าผมอะบวชแบบคือผมอะคือไม่คือก็อยากให้ก็อยากแบบมีงานใหญ่ๆที่จัดเป็นมโหรีขึ้นแต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมผมอยากแบบอยากอยากเรียบง่ายอยากแบบข้าวแกงหม้อแกงกับ
อืม
คุณคุณตาคุณยายที่บ้านอะไรแบบนี้ก่อนถ้ามีโอกาสบวชอีกครั้งเนี่ยอาจจะได้เชิญ เอฟ ซี ไปบวชครั้งที่สองอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อแต่บวชครั้งแรกก็คือแบบเป็นภายในครอบครัว
เดี๋ยวบวชครั้งแรกก็อยากแบบภายในเงียบๆแบบง่ายๆแบบว่าโดยโดยโดยส่วนตัวผมแบบหวังไว้ปราศจากว่าผมอยากแบบให้เรียบง่ายที่สุดเพราะว่าเราตอนนี้เราแบบได้ได้เจอผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราลองมาอยู่กับตัวเองบ้างบางทีแบบอยู่แบบแบบนั่งสมาธิส่งกระแสจิต
แล้วคุณแม่ คุณแม่ว่าไงบ้างอ่ะเขาไม่อยากจัดงานใหญ่หรอว่าลูกชายบวชทั้งท
คุณแม่ครับ โอ้แม่แม่ผมแม่ผมอยากให้ลูกตามใจลูกอะไรเนี่ยครับนี่
ี คืออะไรคะ
กลัวขวัญเสีย
อ๋อ
ขวัญหายกลัวขวัญหาย
อ๋อ
ล่าเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นแบบคือมันไม่รู้พี่มันมันผมอาจจะคิดไปเองนะแต่แบบผมอะแบบรู้สึกว่าแบบจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เลยพี่เดือนก็เลยบอกว่าพี่เดือนผู้จัดการก็เลยว่าเนี่ยเอาเอาเขาเรียกว่าเอ่อผ้าผ้าสิ้น
สายสิญจน์ผูกขวัญเหรอคะ
ผ้าสิ้นแม่ตัดตัดผ้าสิ้นแม่ผูกแขนไว้เพื่อให้ขวัญอยู่กับเนื้อกับตัว
อ๋อ มันคือความเชื่อโบราณ
ใช่ครับใช่
แล้วตอนนี้ต้องแบบใช้ชีวิตระระมัดระวังไหมครับ
อ๋อไม่ผมเหรอครับระวังครับระวังเรื่องพวกคือจริงๆด้วยความเราเราก็เดินทางบ่อยก็แบบพยายามทำบุญทำบุญเพื่อให้ตัวเองแบบไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีจริงๆหรือเปล่านะบุญกุศลแต่ว่าเราทำไว้ก่อนก็ไม่เสียหายก็เลยว่าเวลาเดินทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองลูกหลานด้วยอะไรแบบนี้ครับ
แต่
แต่หลังจากศึกแล้วก็จะมีแผนคอนเสิร์ตใหญ่
มีครับศึกเสร็จก็มีแผนจะทำเตรียมคอนเสิร์ตใหญ่ช่วงเดือนพฤศจิกาครับแต่ยังไม่รู้วันเลยครับพี่
อย่างเขาบอกแล้วช่วงนี้มันใกล้บวชแล้วเราเตรียมตัวท่องบทสวดบวชนาคอะไรไหมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยท่องได้หรือยัง
ผมเหรอครับ
ค่ะ
สบายใจละ <laughs> ก็ก็มีบ้างเดี๋ยวผมก่อนที่จะบวชประมาณสักอาทิตย์อะไรเนี่ยผมก็จะท่องไปเรื่อย
จะไปอยู่วัดแล้ว
จะอยู่วัดอะไรนะครับแต่ตอนนี้ก็ท่องเอ่อง่ายๆไปก่อนอรหังสัมมา
อ่ะขออนุญาตถามดีกว่าเนาะ
ใครถือหมอนคะมีคนถือหมอนหรือยัง
ครับ
มีคนถือหมอนไหมคะ
ใครถือหมอนอะไรอย่างเงี้ย
เออผมเหรอครับ
ค่ะ
อ่ายังไม่มียังไม่มีแต่ว่าก็ก็คิดว่าน่าจะเขาบวชเขาถือหมอนด้วยครับ
อะไรนะ
บวชเขาถือหมอนด้วยใช่ไหมพี่
ต้องมีแบบ
อ๋อก็ก็
คนรู้ใจถือหมอนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เตรียมหมอนเตรียมเสื่อไว้เหรอครับ
เออ
ไปแบกไปถือ
ก็มีหลายใบไหมคนมาถือหมอนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ต่ำกว่าสิบ ไม่ต่ำกว่าสิบ
อ
สิบ สิบ สิบนาทีที่เราจะไปเอาหมอนที่ในบ้านหนึ่งอัน
อย่างนี้สมมติว่าถ้า เอฟ ซี อะไรอยากอยากร่วมบุญที่เราบวชอะไรเงี้ยเอฟ
โอ้ ครับ
ซี อยากถือหมอนเงี้ยได้ไหม
ครั้งที่สองขอบวชครั้งที่สองผมเชิญผมชวนไปแน่นอน
อ่ะครั้งแรกไม่บอกบุญใครเลยเหรอคะ
อ่าบอกครับครั้งแรกผมก็คือที่บ้านผมเคยมีวัดป่าคือเขาเขาโดนย้ายที่เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้จะมีแบบว่าชวนไปทำบุญกันซึ่งผมอะไปคอนเสิร์ตที่แรกอะผมบอกว่าแบบเอ้ยผมไม่ขอรับตังค์จากพี่ได้ไหมงั้นถ้าพี่ๆแบบเต็มใจให้ผมก็รับเดี๋ยวผมเอาตังค์นี้ไปทำบุญเพื่อจะไปร่วมวัดป่าอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อร่วมสร้างวัดป่า
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ถ้าใครอยากร่วมบุญอะไรอย่างงี้ค่ะอะไรต่อไหม
ใช่ครับ
ไม่มีอ่ะทางคอนเสิร์ตใหญ่ มันจะพิเศษยังไงบ้างคะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
ที่คิดไว้นะครับคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยที่คิดไว้ผมอยากให้ทุกคนมาจอยกันแล้วก็มาเหมือนเหมือนมาดูเหมือนมาดูน้องดูเพื่อนดูพี่ดูคนในครอบครัวคนหนึ่งที่พาทุกคนไปสนุกกันในงานนะครับแบบจอยง่ายๆแบบอยากให้ทุกคนมาสนุกให้ครบรสเหรอครับมารู้สึกกับคอนเสิร์ตของผมในครั้งนี้ครับ
เตรียมแขกเซอร์ไพรส์ไหมคะ
มีแขกรับเชิญพิเศษไหมคะ
มีครับประมาณสี่สิบคน
แขกเซอร์ไพรส์อะเหรอ
ครับ
แล้วเรา <laughs>
แขกอะร้องหมดเลย
ได้ครับผมร้องเพลงแรกเพลงเดียวบั้งไฟแล้วก็อีกอีกตอนนั้นคือแขกรับเชิญหมดเลย
ก็แปลว่าในคอนเสิร์ตใหญ่นี้ก็จะเอาเพลงที่จะปล่อยล่าสุดในสิงหามาร้องบนเวทีนี้ด้วย
ใช่ครับทุกเพลงที่ที่ในอัลบั้มที่จะปล่อยก็ในที่ผ่านมาก็เอามาร้องหมดครับ
แล้วอยากชวนใครมาร่วมอ่าจอยในคอนเสิร์ตไหมคะ
อยากชวนอยู่ครับ
ใครอะคะ
ชวนทีแรกว่าจะชวนเอ่อทางฝั่งอะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
อ๋อ
อ่านั้นน่ะ
เออใครอะคะ
ลิซ่า
ทีแรกว่าว่าจะว่าจะชวนเอ่อคุณ
ลิซ่าเหรอ
โอ้นี่ทีแรกว่าจะชวนลิสน้องลิซ่าครับแต่ว่าดูผมดูผมนี่คือน้องน้องคือก็คิดพูดเล่นๆนะครับพูดเล่นเอาเนี่ยเชื่อพี่ผมก็พูดเล่นๆกับพี่พูดเล่นกับพี่ๆในวงว่าเฮ้ยถ้าคอนเสิร์ตใหญ่ผมชวนน้องลิซ่ามาได้เนี่ยถ้าแบบค่ายค่ายชวนน้องลิซ่ามาได้นี่คนน่าจะดูนะน่าจะดูมาเยอะนะอะไรแบบนี้ครับเขาคิดเล่นๆแต่ว่าก็ก็แบบจริงๆก็มีมีมีแขกรับเชิญที่คิดไว้อยู่
อย่างเช่นใครบ้างพูดชื่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่แน่ๆผมที่แน่ๆผมยังไม่รู้เลยครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เรื่องตอนนี้ผมคิดแค่ว่าเฮ้ยมีคอนเสิร์ตใหญ่เดือนพฤศจิกา
แต่ล่าสุดร่วมงานกับ Proxie ใช่ไหม
แค่น้องๆพ็อกซี่ครับคิด
ยังไงบ้างครับฟินเห็นว่าฟินมาก
ฟินมากฟินมากผมผม
ฟินยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจถึงแบบคนที่เป็นแบบแฟนๆคลับน้องๆเลยครับผมได้อยู่รายล้อมกับเทพเทพพระบุตรอ่ะพี่นึกออกป่ะผมแบบเหมือนเป็นซาตานที่อยู่ไปอยู่ในเรื่องพูดได้ไงวะเนี่ยอะไรแบบนี้ครับก็เลยเออแต่ผมผมชอบอย่างหนึ่งคือน้องๆผมคือผมก็คุยกันอยู่ว่าชมแบบชอบค่ายค่ายพี่ติ๊กใช่ไหมครับพี่ๆเขาทำแบบน้องๆออกมาแบบ
ค่ะ เออเออ เดี๋ยวเจอเขาหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น้อง น้องไม่แบบน้องเป็นเป็นเด็กดีอะครับผมรู้สึกว่าได้ได้เวลาทำงานได้รู้สึกถึงว่าน้องอะเป็นเป็นกลุ่มเด็กที่แบบเป็นเด็กดีอะแบบรู้สึกแบบพลังบวกอะไรบางอย่างที่ทำพอร่วมงานกับน้องแบบมันดีมากๆเลยครับ
ค่ะ มันมาส่งพลังบวกแล้วถ้าเราฟินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ครับดีดี
โดนตกเลยไหมคะพี่โจอี้
ตกเลยครับโดนตกเฮ้ยแปลกๆว่ะเออโอเคโอเคตกตก
โอเคไหมโอเค
อ่ะโอเค
โอเคครับ
ถ่ายภาพก่อนครับขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ
ครับขอบคุณมากนะพี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เรียก